สรุปผลมวยศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อนๆครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใดใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง YouTube ศึกจ้าวมวยไทยครับ คู่ที่หนึ่งครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่สิบแดงจอมใจนักสู้ยิมเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินนพเดช ช.ห้าพยัคฆ์เรทก่อนชกอยู่น้ำเงิน ห้าสาม ครับรูปเกมเป็นทางฝ่ายแดงจอมใจที่เดินเปิดเกมเข้าหาท้าสู้ตีครับส่วนเจ้าม้าเหล็กเองก็มีหมัดมีแข้งคอยดักคอยโต้ไว้ อาวุธเด็ดของจอมใจคือลูกเตะขาครับนพเดชเองก็มีศอกคอยดักคอยโต้เพื่อที่จะให้ได้เสียวนะครับถือว่ามวยคู่นี้ได้เสียวกันทั้งคู่ครับ ใส่กันมันครับช่วงยกที่สามจอมใจเตะขาหนักๆราคาข้ามไปนะครับเอาจอมใจต่อ สามหนึ่ง ก่อนที่นพเดชเองนะครับดูเหมือนจะตั้งตัวได้ราคาพลิกกลับมาต่อที่ เจ็ดสี่ ยกสี่นพเดชเดินเข้าหาปั้มตีเข่าครับราคาไหลต่อแพงขึ้นเรื่อยๆครับกลางอากาศมีถึง สิบหนึ่ง เลยเมื่อคู่นี้นะครับครบยกเป็นทางฝ่ายน้ำเงินครับนพเดช ช.ห้าพยัคฆ์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปคู่ที่สองนะครับเป็นมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สี่ฝ่ายแดงจอมโหดช.เกตวินาครับเจอกับทางพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเรทเปิดจูแดง ห้าสาม ครับความเคลื่อนไหวนะครับขึ้นยกสองเสียแขกอาชีพพลอยพันล้าน ห้าหมื่น บาทกับบรรยากาศที่ฝ่ายแดงนะครับเป็นต่อถึงสามช่วงตัวจอมโหดนะครับนักมวยจากศรีสะเกษพลอยพันล้านนี่มาจากขอนแก่นครับคู่นี้เป็นเกมชิงจังหวะในช่วงต้นๆครับพลอยพันล้านมีแข้งขวาจอมโหดก็คอยดักคอยโต้ขึ้นยกสามจอมโหดพยายามเดินเบียดคว้าคอตีเข่าครับพลอยพันล้านก็พยายามโต้หมดยกสามนะครับอัดฉีดน้ำเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเกมเริ่มบุญครับเมื่อพลอยพันล้านนี่เริ่มออกแข้งได้จากเป็นรอง หกหนึ่ง ช่วงกลางยกสี่นะครับไปปลายยกในความน่าเชื่อถือในเวทีเหลือแค่เสมอแดงขึ้นยกห้าจอมโหดเข้าไปจับวงในเคาะเข่าไป สองสาม ทีครับก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะพอใจแล้วก็ไม่เข้าครับพลอยพันล้านเองก็พยายามเข้าไปเตะนะครับแต่ว่าโดนจอมโหดจับขาเทกระจาดราคาพุ่งครับจอมโหดต่อแพงหลังจากนั้นครบยกกรรมการชูมือให้กับจอมโหดเป็นฝ่ายชนะไปครับมวยคู่นี้ คู่ที่สามคู่เอกครับเจอกันอีกแล้วหยกเงินเดชเพชรสีทองฝ่ายแดงเจอกับทางฤทธิเดชสิทธิ์กุเรศฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชมาท้าชิงแชมป์อ้อมน้อยนะครับพร้อมต่อน้ำหนักให้กับแชมป์หนึ่งปอนด์เจอกันมาบ่อยเลยครับมวยคู่นี้วันนี้เดิมพันแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยผู้ท้าชิงนะครับเคยชนะมามากกว่าหกครั้งแพ้สี่ครั้งครับเป็นเกมชิงจังหวะออกอาวุธในช่วงแรกครับยกสามราคาแดงต่อสิบเก้าถือว่าทำการบ้านมาดีทั้งคู่ครับปลายยกมีจังหวะหลวมของหยกเงินให้เห็นครับฤทธิเดชออกแข้งซ้ายเร็วๆราคาพุ่งจากเสมอแดงเป็นเงินต่อ สี่หนึ่ง ยกที่สี่หยกเงินพยายามเบียดท้ายลูกแทงเข่าครับเป็นลูกถนัดของเขาเข้าไปขวางตีเข่าครับฤทธิเดชเองก็หนีไม่ออกนะครับพยายามไล่แขนสู้เหมือนกันราคาไหลเข้ามาแดงต่อ ห้าหนึ่ง ครับยกที่ห้านะครับแชมป์ต่อแพงนะครับสิบห้าช่วงตัวเลยเดินใส่กันในช่วงแรกๆครับก่อนที่ฝ่ายแดงหยกเงินนั้นจะออกมาถอยตั้งรับฤทธิเดชเองก็พยายามออกแข้งซ้ายเตะไปเรื่อยๆครับแต่ว่าทางหยกเงินเองก็บังไว้ได้หมดยกนะครับราคาอยู่แดง ห้าสิบเอ็ด ครบยกนะครับกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็แชมป์อยู่ที่เดิมครับหยกเงินเดชเพชรสีทองเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป ส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่สี่ชาญฤทธิ์สกิจเกษมครับชนะน็อกยกที่สามเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์มวยคู่นี้ก็จริงๆก็พลิกมาพลิกไปนะครับสุดท้ายก็แดงชนะครับเพราะว่าน้ำเงินนี้ก็โดนแล้วก็หลับไปเลยครับ นี่คือสรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมปักกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai เป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุภูสุคนเจอกันครับ